เอา
วิดีโอรูปนี่
เอารูปภาพเหรอ
โอเค
อันนี้อันนี้วิดีโอ
เอาวิดีโอสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผม เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนแม่วันนี้ลูกเนาะ รู้สึกว่าดวงสมพงษ์กันช่วงนี้
เอ่อ
เมื่อคืนไปกับแม่วันนี้มากับลูก
ทุกคนวันนี้พี่ดิวมาเป็นกรรมการตัดสินนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็วันนี้เป็นงานประกวดดาวเดือนเนาะทุกคน
กดดาวเดือน
แล้วก็มีกรรมการสุดสวยนะครับ มี อ่าครูแพรวครูแพรวใช่ไหมครับคนแรกครูแพรวแล้วก็ พี่โซมอนนะครับ แล้วก็พี่ดิวนะครับ แล้วก็ พี่น้องดิกนะครับ แล้วก็คุณคุณหมอใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่หมวย
อ่า
เรื่องหมวย
พี่หมวยนะครับพี่หมวยแล้วก็ครูชินจังนะครับ แล้วก็น้อง
เบนครับ
น้องเบนนะครับ
เบนครับ
ฝากติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้แกวิ่งกี่งานเนี่ย สองงานแล้วก็ได้พักวันนี้อ๋อทุกคนอันนี้น้องซีแกมนะครับ แล้วก็น้องลีโอนะครับ วันนี้เรามางานดาวเดือนนะครับ ที่มหาวิทยาลัย ภาคตะวันออก เฉียงเหนือ
นะคะไม่ใช่ไม่หนักใจ
พิธีกรก็หนักใจค่ะ
ถูกต้องก็เลยหนักใจนะคะ พอหนักใจก็เลยขอมาชมตัวเป็นๆดีกว่า เพื่อที่จะได้ไม่รู้สึกว่าตัดสินใจผิดพลาดอะไรไปนะคะ สวยมาก สวยค่ะ โอเค คงจะ ครบทุกคนใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณคณะกรรมการค่ะ
ครบแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญพักผ่อนได้เลยค่ะ สวยมากค่ะ เอ่อจริงๆมอบมงให้กรรมการเลยได้ไหม
ใช่ไหมคะ ก็คือเดินแบบเดินจึ้งกันมากเลยชุดก็สวยนะคะ
หน้าตาดีกันทุกคน เดินมาเมื่อสักครู่นี้ผู้เข้าประกวดของเราต้องนิดนึงค่ะ โอเคค่ะเรียกได้ว่าคุณแพรวามาเขาทุกปี
ใช่
ปีที่แล้วก็เจอปีนี้ก็เจอสวยลื่นใจเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แต่งตัวสวยจัดเต็มตลอดเลยนะคะค่ะ
ถูกต้อง พี่แพรวาไม่เคยผิดหวังอ่า
ใช่ค่ะท่านที่สองค่ะ คุณชายนารุ่งเรืองค่ะ รองอันดับสองมิสไทยไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามเป็นนักแบรนด์มืออาชีพค่ะ
ค่ะ เชิญนะกล้องฝั่งนี้ค่ะอ่า กล้องฝั่งนี้นะคะ ต่อไปค่ะท่านที่สามค่ะ พี่ดิวค่ะ คุณธีรภัทรเวชกามา ซี อี โอ แบรนด์เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ผู้ติดตามมากกว่า สองจุดแปด ล้านคนเลย
เยอะแยะมากเลยท่านที่สี่ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุณพินิจวารุณเจ้าของบริษัทและค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เออแฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณสุธินีบุญยเสนาค่ะ กรรมการผู้จัดการ เอส ดี คลินิกค่ะ โอเค
ท่านที่หกค่ะ คุณครูชินจัง คุณพัชระ ภาวงศ์ศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ
และอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณพงษ์นรินทร์ศรีวรงค์ค่ะ Ambassador ธนาคารออมสินค่ะ อ่าเป็น brand ambassador ของธนาคารออมสินนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งท่านไม่ได้เป็นกรรมการแต่ว่าเป็นแขกพิเศษของเรานะคะ
เป็นแขกพิเศษนะคะ
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คุณแคนดี้ค่ะ จากมูลนิธิเครือข่ายความหลากหลายทางเพศจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
น้องเอดิโยหนึ่งเจ็ดน้องไข่มุกค่ะ แล้วก็ขอเชิญตัวแทนจาก The พี เอส Clinic นะคะ มอบ gift voucher อีกเช่นเดิมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หล่อสมมงยิ้มทีใจละลาย
ใช่ค่ะนี่ก็คือได้ใจทั้งคนดูแล้วก็คณะกรรมการไปเต็มๆเลยนะคะ
แม่ยกเยอะมากนะคะ แม่ยกเยอะมาก ได้ไหมคะ อ่า อาคล้องคอ โอเคค่ะ ค่ะ มอบช่อดอกไม้ต่อเลยค่ะ มงจะหลุดอีกแล้วนะคะ แต่ละคนนะคะ จับไว้ก็ได้นะ ถ้ากลัวมงตกนะคะ โอเคค่ะ หล่อมาก อ่า ขอเชิญตัวแทนจาก The พี เอส Clinic คุณดิวอยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลต่อไปด้วยนะคะ ตัวแทนจาก The พี เอส Clinic มอบค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ Gift Voucher จาก Kiss My Body ต่อเลยค่ะ ให้พี่ดิวเป็นคนมอบเลยค่ะ ยิ้ม โอเค ป้ายของ The พี เอส Clinic นะคะ อ่า ขอเชิญค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะรับป้ายค่ะโอเคค่ะพี่ดิวอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวเชิญน้องเดือนถ่ายรูปคู่กันค่ะ เชิญค่ะพี่ดิวถ่ายรูปคู่กันค่ะ น้องเดือนปีที่แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมคะโอเค ค่ะ ค่ะผู้ที่ได้รับรางวัล โอเคค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวตัวแทนเดี๋ยว พี เอส แล้วก็พี่ดิวอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะและผู้ที่รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง Mister เอ็น ยู Activity Ambassador สองพันยี่สิบสี่ ก็จะตกเป็นของน้อง เอ็น อี ยู ศูนย์หก นะคะ
น้องครีมของเรานั่นเองค่ะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะน้องครีมนั่นเองค่ะ
ช่อดอกไม้ค่ะ ช่อดอกไม้สายสะพายให้น้องเลยค่ะได้
ค่ะขอเรียนเชิญ
ค่ะ ค่ะพี่ดิวจะเป็นคนมอบให้นะคะ
พร้อมสายสะพายและดอกไม้นะคะ
สวยมากค่ะวันนี้ ค่ะแล้วก็ป้ายนะคะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเก็บป้ายนะคะโอเคค่ะแล้วต่อไปก็ตัวแทนจาก The พี เอส Clinic เช่นเดิมค่ะตัวแทนจาก The พี เอส Clinic มอบ Gift Voucher
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทให้ค่ะ
ป้าย The พี เอส Clinic ค่ะ ป้าย The พี เอส Clinic ค่ะอ่า มอบ Gift Voucher นะคะ เชิญค่ะ แล้วก็ขอเชิญน้องที่ได้ รองอันดับสองเชิญเลยค่ะ น้องที่ได้รองชนะเลิศอันดับสองนะคะก็จะเป็นของน้อง เอ็น ยู สองหนึ่ง นะคะน้องรันนั่นเองนะคะขอเรียนเชิญคุณครูชินจังนะคะขึ้นมามอบเงินสดพร้อมกับสายสะพายช่อดอกไม้แล้วก็เงินสดแก่ผู้ชนะเลิศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ดิวนะคะพี่ดิวเชิญพักผ่อนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว พี เอส Clinic อยู่ก่อนนะคะยังมี gift voucher ให้
พี เอสคลินิกยัง
เชิญน้องรันค่ะเชิญน้องรันค่ะ
มี voucher อีกค่ะ
เชิญค่ะคุณชินจังค่ะมอบ ช่อดอกไม้แล้วก็สายสะพายแล้วก็ป้ายค่ะเชิญ
โตเกียวมิวสิกครับทุกคนวันนี้เป็นกรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับ มอภาคนะครับแล้วก็ดูคอนเสิร์ตน้องน้องชายต่อนะครับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อยู่ในช่วงเติร์ดมวนๆแล้วกันครับ เอาใจน้อยลงมวนวังนาได้ยินแต่เสียงมาลุงตุงตา สาวคนงามที่คอนบุรี ตอนลำน้ำมูลเป็นจังบุญสิลองว่า ได้ผู้สาวสองฟังนาทีได้มาที่แม่ เป็นลูก
ไม่เอาไปรวมคลิปน้องเบียร์
เอาเรื่องวันนี้เด้อเนี่ยไอซีดีก็ เมื่อเนี่ย จู
ได้แก่ เอ็น ยู ศูนย์สามค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็น ยู ศูนย์สามค่ะ ขอเชิญพี่ดิวค่ะคุณธีรพัฒน์เวชกามาค่ะขึ้นมอบ